ช่วงรู้รับโชค
เมื่อวานนี้เราได้รู้จักกับต้นกำเนิดของรถอีแตนคันแรกของประเทศไทยที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์กันไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ซึ่งรถอีแตนเนี่ยก็ได้ถูกพัฒนาการก้าวหน้าไปตามความต้องการการใช้งานในด้านการเกษตรต่างๆ โดยส่วนใหญ่แล้วรถอีแตนในสมัยนั้นจะถูกสร้างขึ้นจากอะไหล่รถมือสองที่นำเข้าจากต่างประเทศครับ ด้วยความที่ราคาถูกและคุณภาพที่ยังพอใช้งานได้ดี จึงเป็นที่นิยมและทำให้รถอีแตนแต่ละคันเป็นงาน handmade ทำกันเองใช้กันเอง ซึ่งบางคันก็มีความเฉพาะตัวครับ ถึงขนาดขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนรถ โฟร์ wheel กันเลยทีเดียวครับ ส่วนในปัจจุบันนี้เนี่ยรถอีแตนที่ประดิษฐ์เองนั้นแทบจะเหลือน้อยลงไปทุกที เพราะว่ามีโรงงานผลิตรถอีแตนที่ประกอบอะไหล่ที่ทันสมัย สะดวกสบายได้มาตรฐาน ไม่ต้องมาประกอบเองเหมือนอย่างสมัยก่อนให้ยุ่งยากอีกต่อไปแล้วครับ ส่วนที่มาของชื่อรถอีแตนนั้นก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันทีเดียวครับ และคำถามของเราในวันนี้ก็คือ ชื่อรถอีแตนได้มาจากอะไร